มาดูในส่วนของไส้กันนะคะ วันนี้เรามีเป็นไส้เทียมนะคะ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ไส้ตัวนี้ว่ามันจะอร่อยไหม แต่ว่า ความจริงอยากจะทำกับไส้ที่เป็นไส้หมูจริงๆที่เขาหมักกับเกลือนะคะ ที่เขาเรียกว่าไส้แห้งอะค่ะ แต่ว่าเราไม่มีนะ หาซื้อไม่ได้เลย แล้วก็ถ้าจะทำก็คือต้องสั่ง แต่คราวนี้มีร้านที่เขาทำไส้กรอกอย่างนี้ขายอะค่ะ เขาแบ่งมาให้ เขาบอกว่าเขาใช้ไส้อย่างนี้นะ ก็หลังจากที่ดึงออกมานะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ ยาวๆ คิดว่าเราน่าจะทำเท่านี้นะคะ เขาแนะนำมาว่าให้เอาไปแช่น้ำอุ่นให้นิ่มนะคะ ตอนที่ยังอยู่ในกล่องเขาจะ มาในลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาไปแช่น้ำกันดูนะ ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ ไส้เทียมอย่างนี้ แต่คิดว่าน่าจะกินเหมือนกันแหละ เพราะว่าจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับ ขั้นตอนการหมักหมูวัตถุดิบที่ใส่มากกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ ใส่เนื้อหมูบดลงไปนะคะ ใส่มันหมูแข็งค่ะ ใส่หนังหมูต้มสุกนะคะ เพื่อนจะหั่นเป็นเส้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นแบบชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราจะชอบใส่หนังหมูเยอะๆนะคะ ใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่สามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ ใส่ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ผงรสดี1ช้อนชานะคะ ใส่ชูรสแล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นวดไปประมาณ15นาทีค่ะ นี่คือไส้ที่เราแช่น้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ เขาก็จะนิ่มตัวลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราจะต้องมามัดปลายไส้นะคะ เพื่อที่จะยัดหมูลงไปนะคะ ใช้ด้ายสีขาวค่ะ เดี๋ยวจะมัดยังไงก็ได้ค่ะ แค่ให้เขาแน่นนะคะ ไม่ให้เนื้อหมูหลุดออกมาก็พอแล้วค่ะ มัดได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เอาหมูยัดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีดน้ำให้เขาออกจากในตัวไส้ออกให้หมดก่อนนะคะ โอเคค่ะ ได้กระบวยมาอย่างนี้แล้วนะคะ ไปเอาขวดน้ำอัดลมมานะ เขาจะเล็กกว่าหน่อย แต่ว่าก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ ก็ยัดลงไปค่ะ หลังจากลงมาอย่างนี้นะคะ เราค่อยๆช่วย อย่างนี้ค่ะ ห้ามทำตึงเด็ดขาดนะคะ ถ้าทำตึงไส้จะแตกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆลงไปเองนะคะ ยัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้เสร็จกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ยัดหมูลงไปในไส้นะคะ เพราะว่าทำยากมากแล้วก็เลอะเทอะมาก ใช้เวลานานมากนะคะ ไม่เคยใช้ไส้อย่างนี้เหมือนกันนะคะ ไส้เทียมอย่างนี้ไม่เคยใช้นะคะ รู้สึกว่าแช่น้ำอุ่นแล้วก็แช่ใน ระยะเวลาที่นานพอสมควรแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนไส้เขายังมีความกรอบไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนกับไส้ที่เขาหมักกับเกลือนะคะ ทำยากมากค่ะ แล้วก็มัดไม่ได้เลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ถนัดด้วยนะ คืออันเนี้ยพยายามและได้แค่นี้จริงๆนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือมัดเป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้ อันที่แบบนี้คือไม่สามารถที่จะมัดต่อได้แล้วค่ะ มัดแล้วขาดขาดขาดหมดเลยนะ คือทำเป็นอันยาวติดกันแต่พอมัดแล้วขาดหมดเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าทำกินเองเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ทำขายก็ไม่แนะนำนะคะ ให้ใช้ไส้แบบนี้ ให้ไปใช้ไส้หมูที่เขาหมักเกลือหรือว่าที่เขาเรียกว่าไส้แห้งนะคะ แบบนี้คือทำยากมากค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการย่างกันนะคะ อ๋อ ลืมบอกไป เวลาเรายัดไส้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ไม้จิ้มอย่างนี้นะคะ จิ้มจิ้มจิ้มไปนะ แล้วก็อย่ายัดจนตึงเกินนะคะ จิ้มเวลาเอาไปย่างนะคะ เขาจะได้ไม่แตกนะคะ นี่ขนาดแบบจิ้มไปเยอะมากแล้วนะ แต่ว่าตอนยัดก็ยังแตกอยู่ดี คือพยายามแบบมัดให้ได้อย่างนี้ก็โอเคแล้ว แต่ว่ามัดไม่ได้จริงๆค่ะเนี่ย ลองแล้วคือพอมัดใช่ไหมคะ ใช้สายเชือกมัดปุ๊บ ตรงเนี้ยเขาจะขาดออกจากกันขาดหมดเลยนะ ก็เลยไม่เป็นไร เอาแบบนี้ละกัน ง่ายๆนะคะ ย่างเตาถ่านไฟอ่อนๆนะคะ ที่สำคัญคือต้องไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่ข้างในจะได้สุกทั่วกันนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวข้างนอกจะไหม้นะคะ แล้วก็ข้างในไม่ทันสุกนะคะ ย่างไฟอ่อนๆ พลิกกลับไปกลับมาสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ